เจ้าก็บ่มานั่งกินดีๆ เฮ้ย โอ้ แล่นเป็นห้นๆ อยู่ อ้วนขนาด ตัวเดียวกันที่ผมมาถ่ายทำคลิปมื้อก่อนนี่แหละพี่น้อง ที่ว่าอ้วนๆ ผมก็นึกว่าเพิ่นท้อง บ่แม่นท้อง อ้วนซื่อๆ พี่น้อง แต่ว่าคันท้องก็น่าจะออกลูกแล้วครับ อันเกือบเดือนแล้วเนาะ ผมออกมาเที่ยวก่อนก็เลย เทาทอง จ่อยแต่เทาทองปีนี้ หูแหว่งหูขาด <laughs> เจ้าเทาทองหูแหว่ง ผมเอิ้น เป็นกระรอกตัวหนึ่งที่งามเลยครับ แต่กี้งามแฮง เป็นกระรอกตัวหนึ่งที่บ่ค่อยสุงสิงนำหมู่ บ่ดื้อนะพี่น้อง หมู่ไล่กัดไล่กวนก็บ่ดื้อ ทุกปีที่ผมถ่ายทำคลิปวิดีโอจะเป็นกระรอกตัวหนึ่งที่สีงาม เป็นสีเทาทองค่อนข้างงามเลยพี่น้อง เงาวับ ตกมาปีนี้ รู้สึกว่าจ่อยว่าม่อมแม่ม เป็นสูบๆ จ่อยๆ นะ หรือว่าอาจจะบ่แตกต่างจากคนเฮาบ่ รูปหล่อหลาย เจ้าชู้หลาย มีผู้สาวหลาย ติดสาวหลายก็เลยม่อมแม่มไปซะ เปรียบเทียบแล้วก็คล้ายๆ คนเฮาล่ะพี่น้อง ตอนที่เป็นพระเอก ตอนที่เพิ่นยังงาม ยังหนุ่มยังงามก็หาล่าหาลุยเนาะพี่น้อง ลุยตำลุยหลาย <laughs> ก็เป็นแนวใหม่เด้อพี่น้อง สภาพร่างกาย หลงระเริงหลายก็บ่ดี บ่ว่าสัตว์ว่าคน หลงใหลในสิ่งที่ผิด ก็เฮ็ดให้ชีวิตเฮาเปลี่ยนไปพี่น้อง กระรอกน้อยก็คือกัน นี่ตัวนี้งาม อ้วนตุ๊ปุ เบิ่งจั่งใดก็ยังเฮ็ดตุ๊ปุอยู่นี่ บ่ยอมจ่อยนำเขาแหละเจ้า เรื่องความจ่อยจั่งเว้ากันทีหลัง ตอนนี้ขอกินให้อิ่มซะก่อนคือว่า <laughs> ละเมียดละไมกิน สงสัยจะเป็นกระรอกตัวแม่ สองตัวนี้ก็สิเป็นตัวผู้ ตัวนั้นก็นั่งเบิ่งแหน่พี่น้อง นั่งคอตกตกซอกอยู่ ทั้งอยากกินทั้งอยากนอน เอาไปเอามาน่ะสิหลับเด้อ หมูบลงหมูบลงกินถั่วก็ได้